เฮ้ย ไอพิม มึงมานอนเป็นขยะเปียกอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ โหสภาพ
เพิ่ง แยกกับเพื่อนที่คณะ กำลังจะกลับอ่ะ
อ๋อโอ้โห แล้วสภาพนี้กลับไงวะเนี่ย เรียกรถเหรอ ฮะ โอ๊ยโอ้โหสภาพเพื่อนมึงยังไม่กดเรียกเลยจ้ะ
เออเหรอ
เออ มึงจะได้กลับไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยอะ
คนที่สอยภูมิร่วงอะนะ
อืม ไอ้นี่แหละ คำอะไรมึง
เปล่า
ตลกอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนจะกลับใช่ปะ
อืม
งั้นไอ้ภูมิไปส่งเลยดิ
อะไรอะ
เอ้าก็เพื่อนเมามากขนาดเนี้ยไปส่งเลยเหอะ ภูมิไม่ได้ดื่มนี่
แล้วฟางจะกลับยังไง
เดี๋ยวเรียกแท็กซี่กลับไปแทนก็ได้
เออจริงว่านะภูมิมึงไปส่งไอ้พีมดีกว่านะมึงดูสภาพมันเมาเหมือนหมาขนาดนี้กูไม่อยากให้มันกลับคนเดียวกูเป็นห่วงเพื่อน ส่งมาหน่อยนะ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 
มึงให้กูไปส่งมัน
ใช่ ดูสภาพมันดิไม่สงสารมันเหรอ เฮ้ย
นี่ก็ได้เนาะ
ไปเลยมึง
วันหลังมึงอย่ากินให้เมาขนาดนี้นะเว้ยโอ้โหลำบากเพื่อนชิบหาย
มึงก็อยากกินให้กูเห็นแล้วกัน
เออไม่มีทางได้เห็นกูเมาหรอก
แป๊บ เดี๋ยวไอ้แทนช่วยกูหน่อย
ระวังระวังระวังหัวระวังหัวเออมุดอย่างเงี้ยเลยเพื่อน โอ้ ไป ยังไงก็ ฝากส่งมันด้วยนะเว้ย แล้วก็เดี๋ยวส่ง location บ้านมันให้
กลับกันได้ใช่ไหมเนี่ย
เออแค่นี้สบายมาก ไปกันเถอะ เดี๋ยวเจอกัน
แม่ดีด้าใหญ่เลยนะมึงเนี่ย
บายฝากมันด้วยนะจ๊ะ
โอ้ย
พี่ครับช่วยซื้อดอกไม้ผมหน่อยสิครับ
ไม่เป็นไรครับ
ช่วยซื้อหน่อยนะครับ
พอดีว่าพี่ไม่ชอบดอกไม้อะ
พี่ก็ซื้อให้คนอื่นก็ได้ แฟนพี่ไง
อ่ะ งั้นพี่มาหมดเลยแล้วกัน ไม่ต้องทอนนะพี่ให้ติป
ขอบคุณครับ แม่ ขายหมดแล้ว ดอกไม้มาเพิ่มด้วย
<laughs>